สวัสดีครับผม ผม Chef Long ทำอาหารไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้จะมาทำขนม หัวไชเท้านะครับผม ขนมหัวไชเท้าเป็นอาหาร กินติ่มซำอีกชนิดหนึ่ง ที่ คนไทยชอบอยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทำนะ เผื่อมีประโยชน์เอาไปทำกินที่บ้านนะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเรา สนใจแล้วก็ใส่ใจนะ มันก็ง่าย เรียนรู้ง่ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู เครื่องต่างๆ ที่ทำขนมหัวไชเท้า เขาเรียกว่าขนมผักกาดนะครับ นะ ดูตามผมเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผม เรามีอะไรนะครับ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้านะครับ น้ำตาล เกลือนะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่านะ เดี๋ยวเรา น้ำหนักเนี่ยก็จะ อยู่ท้ายๆ นะครับนะ แต่ตอนนี้ทำ ดูวิธีการทำก่อนนะครับ แต่วันนี้ที่เราทำเนี่ยจะไม่มี ไม่ใส่เนื้อสัตว์นะ จะเป็น หัวผักกาด เปล่าๆ กับแป้งเลย เพราะว่าบางทีคนที่จะกินเจเราก็ ใช้ได้ นะ ถ้าคนที่จะใส่เครื่องใส่อะไร เราค่อยไปใส่ที่หลังตอนผัด สัตว์ด้วยกันนะ อ้าว หัวไชเท้าเราซื้อมานะครับผม ซื้อมาก็เลือกอันที่มันไม่เน่าไม่เสีย เสร็จแล้วเราก็เอามาสไลด์นะ เหมือนกับเครื่องไอ้เนี่ยนะ สไลด์หั่นเป็นเส้นๆ นะครับ หั่นเป็นเส้นๆ นะ เส้น มันคือเส้นเล็กอย่างเนี้ย เวลาเรา ทำแล้วเนี่ย แป้งกับหัวไชเท้ามันก็จะอยู่ด้วยกันแบบ ฉันพี่น้องเลย ไม่มีแยกออกเนาะ เราก็เอาแป้งข้าวโพด แป้งข้าวเจ้าเอย รสชาติเอย น้ำมันงาเอย เทใส่ ด้วยกัน ในกะละมังใหญ่หน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำร้อน นะ ใส่ลงไป นะครับ เราไปต้มน้ำร้อนก่อน นะ ต้มน้ำร้อนให้มันนี่ น้ำเดือดแล้วเราก็หัวไชเท้าลงไปต้มด้วยกัน นะ ต้มเอาน้ำมันด้วย ต้มสักพักหนึ่ง ในระหว่างเรารอหัวไชเท้าต้มอยู่นะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่แป้งที่เราผสม นะ มันไม่มีสองส่วนนะฮะมันมีสองส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูต้องดูให้จบนะครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นเอาน้ำเย็นใส่ผสมกับแป้ง แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือต้มหัวผักกาด แล้วก็เอาน้ำร้อนแล้วมาผสมด้วยกันนะครับผม ในระหว่างรอหัวไชเท้าต้มอยู่เราก็เอาถาดเนาะมาทาน้ำมัน เดี๋ยวเราใส่ลงไป ทำเสร็จแล้วเอาไปนึ่ง นะครับ มันจะได้ ไม่ติด นะ เวลาอย่างที่ผมบอกนะ เวลาทำงานเราต้องรู้อันไหนทำก่อนทำหลัง เราจะไม่ต้องเสียเวลารออะไร นะ ในระหว่างรอหัวไชเท้าเราก็ทำนี่ทำนู่นนะครับ อย่างนี้จะไม่ต้องเสียเวลาครับอ้าวเดือดแล้วเราก็ตักขึ้น ตักใส่ตะกร้า ตักขึ้น เราก็ต้มน้ำอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นน้ำส่วนที่สอง อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะเอาน้ำหัวไชเท้าก็ได้ นะครับ มันรสชาติมันจะกลิ่นจะ แรงขึ้น แต่ไม่เอาเลยเปลี่ยนน้ำ นะน้ำหัวไชเท้าเราไม่เอาเราน้ำเปล่าทำ ก็ได้ หัวไชเท้าเราก็ปล่อยมัน สะเด็ดน้ำก่อน นะ ปล่อยมันสะเด็ดน้ำ นะครับให้มันสะเด็ดน้ำ นะ ตอนที่ผมเรารอน้ำเดือดนะฮะตรงนู้นเราก็ ผสมแป้งกับน้ำให้คนให้เข้ากันนะครับ เวลา เทน้ำร้อนลงไปมันก็จะไม่เป็นก้อนเราต้องนะ คนไปเรื่อยๆ ทำหัวไชเท้าจะยุ่งยากหน่อย น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราปิดน้ำก่อนให้ปิดไฟก่อน นะเอาอันนี้ให้ นะ ต้องใจเย็นๆค่อยๆดูไปนะฮะการทำวิธี นะ ใจร้อนไม่ได้ของทำ ของติ่มซำเนี่ยทุกอย่างใจร้อนไม่ได้ นะครับ หัวไชเท้าที่เราสะเด็ดน้ำเราก็ เอามา ต้มใส่น้ำ ที่เราเตรียมเอาไว้อีกรอบหนึ่ง นะ เราก็เทใส่ด้วยกันเลยนะ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าแป้งมันจะไม่จมลงไปเวลาเรานึ่งเนี่ย แป้งก็จะไม่อยู่ข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นผสมด้วยกันในการทำนะ สองขั้นตอน เอาน้ำเย็นผสมกับแป้งนะครับ เอาน้ำร้อนต้มใส่หัวไชเท้าเทใส่ลงไปนะ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไป เห็นไหมครับ แป้งก็จะมีสักเหมือนกับสัก 30% น่ะ สุกประมาณ 30% นะ ทีนี้เราก็ ผมถึงบอกต้องใช้กะละมังใหญ่หน่อย มันจะได้คนฮะ คนได้ง่ายนะ เอาละ ค่อยๆคนมัน ใครจะใส่วุ้นเชียง ใส่เห็ดหอม ใส่อย่างอื่นได้เลย ก็อันเดียวกันก็คือพวกวุ้นเชียงอะไรไปทอด หั่นเป็นเม็ดๆ แล้วก็ทอดให้มันหอมนะครับ แล้วเรามาผสมด้วยกันเนี่ย ง่ายๆนะครับ อยากจะเพิ่มอะไรเข้าไปก็คือเพิ่มได้เลยนะ เห็นไหมครับ มันก็จะเหนียวขึ้น มันก็จะเหนียวขึ้นนะ เห็นไหม แป้งก็ประมาณเหมือนกับจะสุกแต่ไม่สุกหรอก ประมาณ 50% น้ำร้อนทำให้มันติดกันแล้วทีนี้ เวลานึ่งออกมาแป้งกับหัวไชเท้ามันก็จะอยู่ด้วยกัน มันก็จะไม่แยกออกกัน เราเทใส่นะ ถาดที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้ถาดมันหนา มันก็ต้องนึ่งนานหน่อยนะ ประมาณ
40 เอ้ย 80 นาที
แปดนะ
80 นาทีครับ
80 นาทีนะ เพราะว่ามันหนาเนาะ แต่ถ้าที่บ้านทำใช้ถาดเนี่ยไม่ถึงหรอก 10 20 นาทีนะ เราๆนั้นนะ ก็อยู่ที่ปริมาณที่เราทำนะครับ เยอะน้อยนะฮะ แล้วก็เก็บให้หมดนะเสียดายของเนาะ เก็บให้หมด เราก็จะปัดหน้าให้มันเรียบ นะครับ ผมก็จะมี การทำติ่มซำเรื่อยๆนะฮะลงในคลิป นะครับถ้าใครสนใจอะไรก็ติดตามไปเรื่อยๆ หรือจะคอมเมนต์จากข้างล่างก็ได้นะครับว่าอยากให้ทำอะไร จะได้ทำให้ดูเอาไปแนวทางนะครับ ทำกินที่บ้านเองก็ดีหรือจะทำขายก็ได้นะฮะ มีหลายสูตรหลายอาจารย์ก็ ดูเอาว่าเราชอบแบบไหน นะครับ สูตรมีให้ มีสำหรับทุกคน แต่อยู่ที่เราที่จะเอาไปอัปเดตให้มันเป็นของสไตล์ของเราเอง นะครับนี่ปาดให้มันเรียบเวลานึ่งออกมาก็จะได้ เรียบ เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปที่ซึ้งนึ่งเอา เราก็เอามานึ่งเลยครับผม นะ ถ้าใครมีสตีม ทำโรงแรม นะครับเนี่ยเห็นไหมสองพัดลม นะสตีมนี้เป็นของพัดลม
ก็ขาดดี
นึ่งไปเรื่อยๆเลย ตั้งเวลาไป1 ชั่วโมง 20 นาที 22 นาที ถึงเวลาแล้ว ออกมาเลย แต่มันร้อนนะครับ มันร้อน นะก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม เราอยากจะรู้ว่ามันสุกไม่สุกเดี๋ยวเอาตะเกียบ นะ ตะเกียบอันหนึ่งเสียบ ถ้าแป้งไม่ติดขึ้นมานะครับ
ไอ้บอ
นะ เรามาลองดูนะครับเราตก ทิ่มตรงที่แน่นสุดเอาตรงกลางแล้วกันนะครับผม นะ ทิ่มลงไป ไม่มีแป้งติดมานะครับอย่างนี้เรียกว่าสุก ถ้ามีแป้งติดขึ้นมาเลยก็คือไม่สุกนะครับ อย่างนี้เราก็จะเก็บไว้ตู้เย็นรอไว้ข้างนอกก่อนให้มันเย็นก่อน นะเดี๋ยวค่อยเข้าตู้เย็น นะครับแล้วเย็นแล้วเราค่อยมาหั่น มันจะไม่ติดนะครับ แล้วเข้าตู้ก่อนแล้วปล่อยมันเย็นก่อนนะครับ นี่ครับผม หลังจากที่เราเอามาเข้าตู้เย็นหรือไว้ข้างนอกก็ได้ให้มันเย็น นะครับเราจะตัดแต่อันนี้มันหนาเนาะ เราก็จะตัด ความต้องการอยู่ที่เราต้องการเนาะเราจะตัดเท่าไหร่ นะครับตัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปทอดหรือเจียนนะแล้วหรือจะไปผัดกับอย่างอื่น ผัด XO หรืออะไรได้นะครับ เดี๋ยวเราไป ทำอย่างอื่นเลยครับ เนี่ยครับขนมผักกาดเราก็ตัดเป็นชิ้นขนาดนี้เนาะ
นี่แหละความสวย
ว่าจะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อยู่ที่เราอันนี้จะเป็นแผ่นเดี๋ยวเราไปทอด นะกินเป็นแผ่น
เอาเท่าไหร่เอา3 เอา 4 แล้วก็มา6
ถ้าเราจะกินเป็นผัดนะฮะเราก็จะหั่นเป็นแท่งอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เอาไปทอด นะครับ มันอยู่ที่เราแหละว่าต้องการแบบไหนเราก็
เออ
หั่น
ก็6ก็ถูกแล้ว
นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ เอาไปทอดนะครับทีนี้เราก็ใส่ลงไปทอด นะ เอาไปทอดนะครับ ทอดให้มันเป็นสีแล้วก็กรอบแล้วก็ร้อน เราจะแช่ไว้สักพักหนึ่ง เวลาทอดมันจะติดกันเราก็เอาตะแกรงนะ นะครับ เห็นไหมครับผม สวยๆฮะ สวยๆเหลืองๆเดี๋ยวไปผัด ทีนี้เราผัด XO ซอสนะ ขนมผักกาดผัด XO ซอส ใส่ไข่ใส่ผัด XO นะครับผัดไข่ให้หอม ใส่ขนมผักกาดเข้าไปปรุงรสชาตินะครับ มีเกลือน้ำตาล นะ ให้มันหอยนิดนึง อ้าวเสร็จ ครบเราก็ใส่จานเลยทีนี้เห็นไหมฮะสีสันน่ากิน ครับ เขาเรียกว่าหัวผักกาดผัด XO ซอส แล้วก็จะมีแบบหนึ่งคือไม่ใส่อะไรเลยก็คือไปทอดเฉยๆ นะเดี๋ยวทอดให้ดู นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับกระทะร้อนๆใส่น้ำมันนะมันจะไม่มีการติดนะ ทีนี้เราก็เอาไปชิ้นเดียว เอาชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวเอาไปร่อน เพื่อให้เห็นว่า เห็นไหมครับ มันจะไม่มีติดนะฮะ ถ้าไม่มีกระทะเราก็ใช้กระทะแบนๆ น่ะ กระทะเทฟลอนที่บ้านนะฮะ ไม่ต้องเปิดไฟนานนะ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เหลืองๆ แล้วก็เจียนให้หน้าสองหน้าให้เหลืองก็โอเคแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกลับไปทำที่บ้านนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดตาม กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ